สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมบินพีเซและแล้วในที่สุดมันก็มาสักทีกับตัวละครที่ผมรอคอยมาอย่างเนิ่นนาน นั่นคือคอนดาดกับ Jester นั่นเองนะครับ และผมอยากจะบอกว่าในตัวละคร 2 ตัวนี้เซิร์ฟ Japan นะครับแจกฟรี แต่ว่าเซิร์ฟไทยบ้านเราก็ต้องรออัปเดตกันก่อนแล้วกันนะครับผม
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
แต่เราก็ได้แต่มีความหวังแหละครับว่าจะมีการปรับอัปเดตเร็วๆนี้ แต่ตอนนี้ช่างมันไปก่อนครับ เพราะคลิปนี้เราจะมีการพูดคุยกันว่าตัวละครอย่าง Jester กับ Conrad นี้เก่งไหม น่าเปิดไหม หรือปลดล็อกกี่ดาวดี และเข้าสู่ช่วงรีวิว 2 จักรพรรดิ Jester บวก Conrad แบบคร่าวๆ Conrad ตัวละครธาตุมืดสาย Defender ที่เป็นกึ่ง Debuffer ที่มีความสามารถในการลบสถานะอมตะและคงกระพันได้ และยังสามารถขโมย SP ของคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆอีกด้วย บอกเลย 2 คำว่าตัวละครที่มีอมตะและคงกระพันอยู่ยาก
오늘 나는 이 나라를 바꾼다.
Jester ตัวละครธาตุน้ำสาย supporter ที่มีความสามารถในการบล็อก buff ต่างๆ และลดความเสียหายให้กับพันธมิตรทั้งหมด ซึ่งทำให้ตัวละครสาย support หลาย ๆ ตัวอยู่ยากกันเลยทีเดียว
내가 지켜봐 줄 테니 마지막까지 힘을 쥐어짜 봐.
เข้าสู่ช่วงสกิลแบบจัดเต็มของ Jester และ Conrad สกิลที่ 1 ดาบผ่าจักรพรรดิ Conrad จะทำการปลดปล่อยฟันเวทมนต์จากดาบจักรพรรดิสร้างความเสียหายแก่ศัตรู1ตัว Conrad จะทำการมอบเอฟเฟกต์ขโมย 2 SP ให้กับศัตรู และใช้เอฟเฟกต์ลบ debuff 1 อันให้กับตัวเอง สกิลที่ 2 ประตูแห่งเทพสองหน้าจานัสอาบิเกล Conrad จะทำการเปิดประตูที่บรรจุเวทมนต์ที่มีคุณสมบัติต่างๆ เพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด Conrad จะมอบผลขโมย SP 2 ให้กับศัตรูทั้งหมดแถมยังมอบ buff ต้านทาน critical 30%ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา 2 turn และ Conrad ยังมอบ buff ให้กับพันธมิตรทุกคน ซึ่งจะลดความเสียหายที่ได้รับลง 10%เป็นเวลา 2 turn สกิลท่าไม้ตาย ประตูแห่งการพิพากษา Conrad จะทำการใช้พลังเวททั้งหมดของเขาในการเรียกอุกกาบาตยักษ์ที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด เอฟเฟกต์คือโจมตีหลังจากใช้เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้น 20%สำหรับแต่ละเอฟเฟกต์ key ที่ใช้กับตัวคุณเอง และหากคุณมีเอฟเฟกต์ key 8 อย่างหรือมากกว่านั้น ให้ผลลบคงกระพันและอมตะออกจากตัวศัตรู และยังมอบเอฟเฟกต์ปลดล็อกทั้งหมดให้กับตัวเอง สกิลประสาน Conrad จะทำการมอบผลขโมย SP2 ให้กับคู่หูตัวเอง และยังเพิ่ม buff ให้กับพันธมิตรลดความเสียหายที่ได้รับลง 10%เป็นเวลา 1 turn สกิล passive ในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ หากพันธมิตรทั้งหมดรวมถึงตัวคุณเองมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันในช่วงเวลาเริ่มต้นของคุณ ให้มอบเอฟเฟกต์ลบความเงียบให้กับตัวเอง และหากคุณมี SP 8 ค่าหรือมากกว่านั้น SP แต่ละค่าที่ได้รับจาก SP Snap จะมอบเอฟเฟกต์ key ให้กับคุณสูงสุด 12 หากปลดล็อก 5 ดาวในช่วงเริ่ม turn ของคุณ หากคุณมีเอฟเฟกต์ key 4 อย่างหรือมากกว่านั้น ที่มีผลกับคุณให้เอฟเฟกต์ฟื้นฟูเท่ากับ 2%ของ HP สูงสุดของคุณสำหรับเอฟเฟกต์ key แต่ละเอฟเฟกต์เมื่อสิ้นสุด turn ให้เอฟเฟกต์กุญแจแก่พันธมิตรที่รอดชีวิตแต่ละคนยกเว้นตัวคุณเอง และหากเมื่อเราปลด Conrad ถึง 125 เราก็จะได้เลือดเพิ่ม 10,000 ป้องกันเพิ่ม 1,000 และความแม่นยำเพิ่ม 15% สกิล1 Polarize Jester จะทำการโจมตีด้วยขวานที่สร้างขึ้นด้วยเวทมนต์ป้องกัน สร้างความเสียหายแก่ศัตรู1ตัว และเพิ่ม buff ลดความเสียหายที่ได้รับ 20%ให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดเป็นเวลา 2 turn สกิลที่ 2 โลกแห่งกลางคืน Jester จะทำการสร้างเกราะป้องกันเวทมนต์ด้วยดาบจำนวนนับไม่ถ้วน ที่สร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด เอฟเฟกคือมอบ buff เพิ่มความต้าน critical ระดับ 2 ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา 2 turn และมอบเอฟเฟกต์บล็อกการลดการกระทำให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา 2 turn สกิลท่าไม้ตายอาณาจักรวูดู Jester จะทำการสร้างเกราะป้องกันพันธมิตรและมอบ buff ให้กับพันธมิตรทุกคน เอฟเฟกคือมอบเอฟเฟกต์ debuff block ให้กับพันธมิตรทุกคนเป็นเวลา 2 turn และยังมอบ buff ให้กับพันธมิตรทุกคน ซึ่งจะลดความเสียหายที่ได้รับลง 30%เป็นเวลา 2 turn และยังมอบเอฟเฟกต์ของลบ debuff ทั้งหมดให้กับพันธมิตรที่ระบุ สกิล passive ในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้ให้มอบสถานะเอฟเฟกต์บล็อกสถานะให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา 2 turn เมื่อปลดล็อกถึง 5 ดาวในช่วงเริ่มการต่อสู้ให้มอบเอฟเฟกต์บล็อกความเงียบให้กับตัวเองเป็นเวลา 2 turn ในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้ให้มอบเอฟเฟกต์ปิดกั้นสถานะยั่วยุให้กับตัวเองเป็นเวลา 2 turn และเมื่ออัพเลเวลจนถึง 125 จะได้ค่า HP เพิ่ม 10,000 ป้องกันเพิ่ม 1,000 และต้านความเสียหายเพิ่ม 15%ครับผม และถ้าใครฟังผมไม่เข้าใจนะครับ ก็จะมีรูปสรุปสกิลให้ทั้งหมดเลยนะครับ จากคุณ Thanaphat นั่นเองนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิม
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดมากซะเร็วเลย
ก็สำหรับใครที่สงสัยนะว่าตัวจะเข้ามาฟรีไหม ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเข้ามาฟรีนะครับ เพราะว่าช่วงยูโน่เขียวเนี่ยก็ยังมีตัวเข้ามาฟรีเหมือนกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญเลยว่าเกมจะปิดหรือเปล่า ก็คิดว่า น่าจะยังอยู่ต่อกับพวกเรานะครับผมถ้ามองในแง่ดีนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม